สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่น จุดกำเนิดของเรานะครับตนุอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ทางทิศเฉียงตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ผู้ที่เกิดราศีเกิดอยู่ด้านล่างตรงนี้สีดำอันนี้คือลัคนานะครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นในเดือนเมษายนขอโละทิ้งใหม่หมด แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับตั้งแต่วันที่คุณได้ยินเสียงนี้เต็มเดือนผมให้ speed เลยเต็มเดือนนะครับใครอยากจะดูวันไหนก็ได้นะครับในเดือนเมษายนแต่สุดท้ายคือสามสิบเมษายนนะครับคือวัน deadline ผมขอพูดนิดนึงนะ นอกอ่าขอแบบพูดพูดจริงจังนิดนึงว่า ผมลดให้เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วครับเพราะว่ามีการตอบรับที่น้อยทั้งที่ลดค่าครูให้แต่คุณก็ดูกันน้อยน้อยแบบน้อยมากน้อยแบบ คืองงอ่ะ นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเดือนนี้มีการตอบรับดีลดเดือนหน้าลดให้อีกนะครับแต่ว่ามันจะลดไม่ไม่ใช่เต็มเดือนแบบนี้แล้วนะอันนี้คือบอกไว้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นประชดครับอืมนะครับแต่ว่าคนพิจิกเนี่ยน่ารักนะแต่ไม่ไม่ได้อะไรนะแต่หมายความว่าหมายถึงยอดดูอ่ะไม่ได้อะไรนะครับแต่การดูดวงส่วนตัวก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับก็ก็ไม่เป็นไรไม่อยากไม่อยากว่าคนที่ทำดีอยู่แล้วเนาะแต่หมายความว่าเออแต่เราก็ต้องพูดทุกราศีนะครับว่า ถ้าคลิปนี้ คือคือคลิปนี้จะเป็นการแบ่งครึ่งเนาะนะครับเป็น อี พี แรกกับ อี พี ที่สองหมายถึงต้นเดือนกับ ปลายเดือนนะครับ ถ้าเผื่อมีกระแสตอบรับยอดดูเยอะนะครับแต่ต้องเป็นสิบสองราศีเลยนะผมจะทายนวางให้ทุกครั้งคือช่องจะเปลี่ยนแปลงไปเลยครับว่าแบบเออโอเค พยากรณ์แล้วให้นวางไปด้วยแต่บางคนอาจจะบอกว่าเออทำไมไม่ทายนวางคือแบบโกหกหลอกลวงหรือเปล่าไม่เพราะว่าการดูราศีจักรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ดวงของคุณอยู่ดี มันคือดวงของวันที่เด็กเกิดวันนั้นเท่านั้นครับเข้าใจไหมอ่ะเด็กเกิดเดือนนั้นนะครับ ทุกคน ของคนเด็กที่เกิดในเดือนนั้นแต่ไม่ได้บอกนี่ว่าคุณไม่ได้เกิดในเดือนนี้ถูกไหมครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยคุณเพิ่งเกิดหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดวงคุณก็จะได้อย่างแต่มันมันคืออย่างนี้ทำไมเราต้องดูล่ะในเมื่อไม่ใช่ดวงเรา มันก็คล้ายๆเพราะจุดกำเนิดอยู่ที่ตัวเราถูกไหมครับอย่างดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุเนี่ยมันหมายถึงความเหนื่อยยากความลำบากที่จะต้องหากินเพื่อที่จะได้ความมั่นคง แต่มันก็ได้ยากเพราะดาวเสาร์แปลว่ายากแต่มันได้แน่นอนจำไว้นะครับดาวเสาร์ในเรือนพันธุมันมีความหมายเหมือนกันดาวเสาร์แปลว่ามั่นคงดาวพันธุแปลว่ามั่นคงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่ามันถูกที่ยังไงคุณก็ได้แน่นอนนะครับมันเป็นเกษตรเก่าด้วยนะดาวเสาร์เนี่ยเกษตรแปลว่าความ ยั่งยืนความความที่ได้เสถียรภาพที่ดีหรือเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์นั่นแหละครับอืมก็ตรงกันดังนั้นเนี่ยคุณได้แน่นอนแต่มันต้องช้าหน่อยนะครับมันคือหมายความว่าเราต้องใช้ต้องใส่ speed ต้องใส่เกียร์เข้าไปเราต้องแบบเกียร์เพิ่มขึ้นนะอ่ะแล้วเราต้องทำให้ดีมากขึ้นแล้วมันถึงจะได้ไม่ใช่ว่าทำแบบเท่าเดิมเดิมๆแล้วมันจะได้ no ไม่มีทางนะครับเข้าใจไหมประมาณนี้ยิ่งเกษตรเนี่ยยิ่งยากนะครับแต่มันได้แน่นอนประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยใครขอโทษครับ ใครที่ขยันอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยนะยังไงก็ได้มันไม่คือแบบลูกไก่ในกำมืออ่ะบอกเลยนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับว่ามันยากนะแต่คือหมายถึงว่าต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะอ่ะพูดง่ายแต่มันก็จะได้แน่นอนนะครับ โอเค ต่อมา อืมเมื่อกี้สรุปยังไม่ได้เลยว่า อ่าถ้าเผื่อยอดดูเยอะขึ้นจะทายระวังให้เพราะระวังสำคัญบอกเลยสำคัญนะครับแต่ว่าเอ่อเรื่องของ ยอดดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้ามันช่วยกันมันก็ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ช่วยกันก็คือจบนะครับผมก็จะแบบเออถูๆไถๆไปอย่างนี้แหละนะครับถ้ามันยังไม่ดีขึ้นนะก็คือทำไปอย่างนั้นนะครับแล้วอาจจะต้องไปเปิดช่องใหม่แล้วทำดีขึ้นนะก็คือพูดง่ายๆว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะสำหรับผมนะอ่ะนะครับจบนะครับ ผมต้องเปลี่ยนแปลงก่อนดาวพฤหัสบดีเข้า นะครับเข้าราศีเมษนะครับแต่ผมไม่ได้เกิดราศีพิจิกอ่าพิจิกเลยขนาดพิจิกหรอกนะครับแต่ว่ามันก็เป็นภพที่เสียดังนั้นเนี่ยผมต้องเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับโอเคต่อไป ดาวพุธ จะมีการโคจรย้ายราศีดวงแรกหลังหลังจากที่จะย้ายห้าดวงในเดือนนี้เยอะมากครับอ่ะแต่เอาไปว่าดาวพุธก่อนเข้าสู่ราศีมีนวันที่สองพฤษภาคมหกหกดาวพุธเข้าสู่ราศีมีนแปลว่าถอยหลังผมลืมเขียน เขาถอยหลังจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับอริลงเรือนปุตตะแปลว่าคุณเกิดปัญหาคุณต้องจบแล้วเริ่มต้นใหม่จำไว้นะครับจบแล้วต้องเริ่มต้นใหม่นะถึงจะดีนะอ่านะครับ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเอ่อ ก็ครับ ดาวดาวศุกร์ โอเคอ่ะนะครับหมายถึงว่าเราต้องจบก่อนแล้วเริ่มต้นใหม่อย่ากลัวการเริ่มต้นนะครับคนพิจิกเนี่ยเพราะมันบีบบังคับให้คุณเนี่ยต้องจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็โอเคเริ่มต้นใหม่ก็ได้แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าคนที่ทำงานประจำ มันจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เพราะถ้าเริ่มต้นใหม่ปุ๊บเนี่ยคือเสียโอกาสเสียเวลาเสียมาทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้นะครับก็คือการปรับเปลี่ยนคุณจะปรับเปลี่ยนด้วยการย้ายสายงานก็ได้ถ้าย้ายได้ย้ายเลยถ้า ย้ายไม่ได้ก็เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่หมายถึงว่าเปลี่ยนโต๊ะที่ทางอ่ะนะครับเคยนั่งมุมนี้ไปนั่งอีกมุมนึงอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเปลี่ยนแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าไม่ได้อีกวิธีเดียวที่เราจะทำได้ก็คือห้องของเราห้องนอนเราเนี่ย ไปเปลี่ยนหัวเตียงนะครับเพราะเรานอนอยู่บนเตียงมากที่สุดในในแต่ละวันลองจากทำงานทำงานมันยังจับฉ่ายนะครับมันยังแบบอ่านั่งติดที่ยังไปห้องน้ำยังเดินเล่นยังนู่นนี่นั่นยังคุยยังแบบอ่า present สัมมนาถูกไหมครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแต่นอนเนี่ยนอนนิ่งอยู่กับที่กับ เตียงเลยครับดังนั้นเนี่ยเตียงสำคัญดังนั้นเนี่ย หันได้ก็หัน ไม่ใช่ให้หันหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่หมายถึงว่า หันจากมุมนึงไปมุมนึงอ่ะพูดง่ายนะครับก็ลองหันกันดูเนาะถ้าทำไม่ได้กันเนี่ย วิธีเดียวก็คือหันเตียงนอกนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับถ้าจะเปลี่ยนนิสัยมันยากครับบอกเลยมันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆแล้วต้องดูระยะยาวด้วยเนาะดังนั้นเนี่ย ให้ให้เปลี่ยนในเรื่องของ แต่แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือย้ายเปลี่ยนที่ทำงานดีกว่าเขาเรียกอะไรย้ายย้ายโต๊ะอะครับเพราะว่าโต๊ะเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องนั่งอยู่ติดที่นั้นน่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวันถูกไหมครับเว้นแค่เสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยอืมนะครับ ต่อไปดาวพุธมาจากเจ้าเรือนมรณะลงเรือนอริมรณะอริไม่ดีนะครับแต่อริมรณะดีนะผมยังมีดวงอริมรณะดังนั้นเนี่ยศัตรูตายจากแต่ถ้ามรณะอริแปลว่าความเสื่อมความเสียหายนำไปสู่ปัญหาเหมือนกับเอ่อเราไม่ได้เติมยางลมสักทีพอยางยางแตกยางรั่วอืมเกิดปัญหาเห็นไหมครับอืมความเสื่อมโทรมมรณะคือความเสื่อมโทรมความเสื่อมโทรมนำไปสู่ปัญหาลาภะไปสู่เดือนอริก็คือได้ลาภจาก การเสื่อมนั้นก็แปลว่าถ้าใครทำประกัน ก็คือพูดง่ายๆว่า หรือหรือคุณอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งนั้นกลับคืนมาเขาเรียกว่าตาย ตายแล้วกลับเป็นนะครับหรือไม่ไม่ใช่หมายถึงคนนะตายแล้วกลับเป็นเนี่ยมันหมายถึงสิ่งนั้นนั่นแหละสิ่งที่มันเสียหายนั่นแหละก็หมายถึงว่าซื้อใหม่ก็ได้นะลาภะหมายถึงได้สิ่งใหม่ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ เงินจากอย่างอื่นนะครับแต่มันก็มันก็คือหนึ่งในนั้นถ้าเราทำประกันยังไงเราก็ได้ แต่อันนี้คือเมื่อกี้พูดเล็กไปหน่อยนะว่าเรื่องของยางรั่วยางแบนตามจริงสมมติว่า เรา เราแบบอาจจะไม่ได้ดูเครื่องรถอ่าเครื่องของรถนะครับทำให้รถมันมันเสียอ่ากลายเป็นว่าเราต้องเข้าอู่ อ่าเสียเงินบานเลยครับทีนี้เพราะมันอาจจะเสียหลายจุดอ่ะเราก็ใช้ประกันเอาอ่ะพอประกันเสร็จปุ๊บนี่ก็คือได้ลาภก็แปลว่าเราเสียเงินแค่ประกันในต้น แต่ว่ามันอาจจะบานปลายอย่างเช่นเราลงลงไปค่าประกันอย่างเช่นอ่ะเราลงไปแค่หมื่นหนึ่งแต่ประกันเนี่ยได้เป็นหลายแสนอย่างเงี้ยครับอ่ะก็ได้ทวีคูณถูกไหมครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเออเนี่ยมันเป็นโชคลาภแบบนี้ดังนั้นเนี่ยไปทำประกันไว้นะครับ ไม่งั้นจะเสียเงินก้อนโตเลยนะอืมต่อไปดาวศุกร์นะครับ ไม่เอาเอาดาวพุธก่อนดาวพุธดวงที่สองอ่าดวงที่สามนะครับย้ายดวงที่สาม วันที่หกพฤษภาคมหกหกในราศีเมษดาวพุธเจอกับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเอาตัวรอดนะครับเป็นคู่วิชาการหมายถึงเจอปัญหาและเอาตัวรอดได้แก้ได้ครับอ่าแต่ว่าดาวพุธเจอกับดาวราหูด้วยหมายถึงถ้อยคดีความเดือนอริด้วยนะครับบอกเลยไอ้พุธเดือนอังคารเนี่ยอังคารในเรือนพุธพุธเรือนอังคารเนี่ยต้องระวังครับมันหมายถึงการมีปากเสียงแต่มันจะรอดได้อยู่นะครับเพราะพฤหัสบดีไปค้านกับดาวราหูให้เหลือครึ่งเดียวก็กลายเป็นว่ามันเป็นเป็นคู่แบบได้ครึ่งเสียครึ่งครับเข้าใจไหมอ่ะพอเรือนอริก็หมายถึงว่าโอเคอย่างน้อยเราก็มีปัญหาครึ่งเดียวแล้วก็แก้แล้วก็รอดนะครับประมาณนี้ดังนั้นสติสำคัญครับความรู้ก็สำคัญพุธแปลว่าสติพฤหัสแปลว่าความรู้ครับอืมจริงจังกับมันดาวราหูนะครับโอเคแล้วจะแก้ได้ ดาว พุธมาจากเจ้าเรือนมรณะมรณะอริเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะโอเคจบต่อไปดาวศุกร์นะครับดวงที่สองย้ายวันที่สี่พฤษภาคมหกหกในราศีมิถุนดาวศุกร์ตกมรณะเนาะต้องระวังเรื่องของการเงินและความรักครับ ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนปัตตนิเห็นไหมครับความรักลงเรือนมรณะแปลว่าจะได้ห่างไกลพัดพรากจากคู่เพราะมันเอามฤตยูมาด้วยแปลว่าต่างถิ่นอ่ะไปเลยครับต่างถิ่นเพราะไม่งั้นก็จะต้องพัดพรากกันคือต่างคนต่างอยู่นะครับแยกกันอยู่ชั่วคราวนะไม่งั้นคุณจะต้องได้เลิกกันแน่นะครับเพราะมรณะเนี่ย วินาศเป็นดาวศุกร์เห็นไหมครับเจ้าเรือนเดียวกัน ปัตตนิมามรณะวินาศก็มรณะด้วยเหมือนกันมรณะหมายถึงความเสียหายการพลัดพรากแล้วเกิดความจบสิ้นก็แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเลิกกันได้นะครับผมไม่อยากท้าให้การเลิกกันนะแต่หมายถึงว่าให้คุณรู้ไว้แก้ไม่ใช่รู้ไว้แล้วตระหนกนะครับเข้าใจไหมถ้าคุณรู้แล้วตระหนกคุณไม่ต้องดูดวงครับเพราะคุณดูยังไงคุณก็เจอแต่ความทุกข์เพราะว่าไม่ใช่พวกคุณมีความทุกข์เหรอคุณถึงวิ่งเข้าหาโหราศาสตร์ถูกป่ะครับอ่านะครับผมไม่ได้ว่าใครนะที่พูดเนี่ยแต่หมายความว่า ให้คุณเตือนสติตัวเองว่า ก็เพราะคุณทุกข์ไม่ใช่เหรอคุณถึงวิ่งเข้าหาวิชานี้บอกเลยไม่มีใครมีความสุขแล้ววิ่งเข้าหาวิชานี้ไม่มีครับบอกเลย ตัวผมเนี่ยเข้ามาเป็นนักพยากรณ์ก็เพราะว่าผมเนี่ยทุกข์มาก่อน ผมก็เข้ามาเพราะความทุกข์เหมือนกันอืมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องปฏิเสธนะครับ เคยมีไหมบอกว่าคือคือมันก็มีส่วนน้อยนะอันหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วกันสำหรับคนที่แบบดีแล้วมาดูเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์ อ่ามีมีคนมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวว่าอาจารย์หนูอ่ะกำลังจะได้เงินแล้วแบบเงินจะจะได้วันนี้จริงไหมอะไรแบบเนี้ยครับวันนั้นวันนี้เนี่ยอ่ะก็นี่ไงก็หมายถึงว่ามีความสุขที่จะได้เงินแต่แต่มันก็ทุกข์อยู่นะหมายถึงว่า ทุกข์ว่าเราจะได้ตามนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็กลายเป็นว่ามันก็มีทุกขลาภมานะทั้งดีทั้งเสียโอเคประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ไม่หรอกครับไม่แต่ความทุกข์อืมถามใจตัวเองก่อนดังนั้นเนี่ยการอวยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า ก็คนทุกข์ร้อนไม่ใช่หรอถึงต้องมาดูแล้วจะมาอวยทำไมถูกปะครับอืม ต้องหาทางแก้ให้สิถึงจะถูกต้องนะครับ ตามจริงอ่ะในทางในทางครูบาอาจารย์เขาก็ไม่ให้ทายเรื่องเสียนะแต่ผมเนี่ยก็พูดแบบประจำเนาะเพราะว่าผมเป็นคนปากเสียพูดง่ายนะครับเพราะอังคารกับพุธนี่แหละอืมมันกุมกันในดวงชะตาเนาะดังนั้นเนี่ยพูดดีไม่เป็นครับ คือคือพูดดีก็เป็นพูดร้ายก็เป็นแต่ว่าส่วนใหญ่จะพูดแบบดีครึ่งเสียครึ่งกลางๆนะครับโอเคประมาณนี้ โชคดีที่ดาวดาวพุธยังยังเป็นเกษตรคุมดาวอังคารไว้อยู่นะครับโอเคต่อไปดาวศุกร์เนาะอยู่ในมิถุนมาจากที่เดือนปัตตานีกับวินาศเนาะโอเควินาศทางไกลทั้งคู่เลยนะก็แปลว่าต่างไปต่างถิ่น ก็คือหรือแยกกันอยู่ก็คือจบแล้วนะครับอืมประมาณนี้ไม่ถึงเดือนครับตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สามสิบนะครับอ่าต่อไปดาวอังคารดวงสุดท้ายนะครับที่จะพยากรณ์ คือขออภัยในคลิปนี้จริงๆคือกระโดดไปกระโดดมาเนาะอืม ผมก็เข้าใจตัวเองอยู่นะหมายถึงว่าแบบบางคนอาจจะบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องผมก็เข้าใจอยู่เพราะบางทีผมพูดศัพท์แล้วก็บางทีกระโดดไปกระโดดมาผมก็เข้าใจตัวเองว่า ตัวผมเองอ่ะไม่มีระเบียบแบบแผนมีไม่ได้ครับถ้ามีปุ๊บมันจะไม่เป็นตามเป้าต่อให้มีก็ไม่มันก็ไม่ได้ดีดังนั้นเนี่ยไม่มีก็ไม่ดีก็แปลว่าโอเคก็คือไม่ต้องทำให้ตัวเองเหนื่อยนะครับประมาณนี้จะเออเอออ่าอ่าลงที่หาที่ลงไม่ได้ครับอืมดังนั้นเนี่ยเรารู้ตัวเอง ดาวดาวอังคารตกกรกฎเป็นนิจครับในวันที่สิบพฤษภาคมหกหกเนี่ยดาวอังคารเป็นนิจแปลว่าผิดแผกแตกต่างในเดือนสุภาแปลว่าผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือสักครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเราต้องวิ่งหาเองนะครับดาวอังคารมาจากเจริญอริอริสุภาก็ไงผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้ใหญ่หรือเมื่อมีปัญหาเข้าหาผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จะช่วยมาจากเจริญตัวเองตนุสุภาก็แปลว่าทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ซะก่อนก่อนที่จะให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำตัวดีทำตัวเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูครับแต่ถ้าเราทำตัว แบบ อะไรก็ก็เหมือนเด็กอ่ะนิสัยเหมือนเด็กอ่ะกลายเป็นว่าผู้ใหญ่เขาก็จะไม่ช่วยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใน อี พี ที่สองได้นะครับติดตามกันได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ